เขียวหวานเด็กแท้นะครับ รีวิว ในร้านนะครับ หน้าร้านยังทำไม่เสร็จ หน้าเป็น เรเดียนเมาส์นะครับ เรเดียนเมาส์4 pot 100 มิลตัวใหญ่นะครับ หลังเป็นจ็อกทอง ยุค 90 ต้องเน้นสีทองนะครับ KLX แท้นะครับเกียร์โยง dkt ท่อ SJR นะครับจานแต่งหน้าหลังนะครับ ไม่แท้นะครับจานแบมโบ้แต่งหน้าหลังนะครับล้อเป็นล้อคอม 17 และ 17 นะครับ กับ RM สำเนานะครับ ไม้ใส ความร้อนขึ้นนะครับสตาร์ทไป30 นาทีแล้วขึ้นแค่นี้เอง ครับสวิตช์ไฟแต่งแท้ให้เทพนะครับ สีเป็นระบบ 2K แห้งช้าฉ่ำๆนะครับ เบาะเอกนาทอง มาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ เกียร์โยงตัวหนาพร้อมตัวประคองนะครับมืดเลยตรงนี้มืดเลย ครับ โอเค เขียวตองไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับขบูเหลี่ยมเสื้อ17ชิวหน้าแท้ เครื่องค่อนข้างเงียบนะครับความร้อน30 กว่านาทีนะครับได้50 กว่าองศานะครับ ความร้อนได้50 กว่าองศา เดี๋ยวเราฟังเสียง เครื่องดู ก่อนตัดสินใจนะครับ ฝาถัง CNC นะครับ ท่อ SJR ท่อน้ำมิเนียมนะครับท่อน้ำแซนโก้ หลอด SR ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ความร้อน50 กว่าองศา เกจความร้อนก็จะขึ้นนิดหนึ่งแสดงว่าเซ็นเซอร์ปกติ ใครชอบรถของแน่นรถหนักนะครับ หล่อๆ สีฉ่ำๆนะครับ เล่มทะเบียนสำเนาบัตรเจ้าของรถนะครับภาษีขาดเกิน ครับที่ร้านมีคนรับ ทำนะครับก็เรียกจ้างโอนตรวจนอก ครับทำมาเป็นพันคันละ หล่อๆนะครับคันนี้ ใครชอบสายเขียว ดูเบรกกันนะครับ รอบหนึ่ง เรเดียนเมาส์นะครับดูคติ ตัวนี้ไม่เคยเห็นของปลอมนะครับ ดูกันไปช้าๆจ็อก แท้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวตองนะครับ สดแน่นอนสีแบบนี้ ไม่ได้เขียวคาวานนะจ๊ะเขียวผสมใหม่นะครับ
Aku harap.
ผมครับ